สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาให้ดูกันอีกนะ หนึ่งในสององค์นี้มีพระองค์หนึ่งเก๊นะ เป็นงานเก๊ฝีมือ ไม่ใช่งานเก๊ ตลาดทั่วไปที่เขาขายกันองค์ละ200-300 เป็นงานเก๊ฝีมือเลยละ นี่ถ้าเขาขายกันองค์หนึ่งก็หลายพัน เขาเปิดน่าจะหลายพัน ส่วนเราจะต่อแล้วเหลือเท่าไหร่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเขาเปิดมาหลายพันแน่ งานเก๊อย่างนี้เนี่ย ผมจะไม่บอกนะว่าองค์ไหนเก๊ องค์ไหนแท้ ก็จะเอาให้ดูกันก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ละเอียด เอามาลองดูพอมีใครดูออกมั่งหรือเปล่า เป็นงานที่เขาเก๊ เก๊ได้ใกล้เคียงเลยนะ เก๊ดีเก๊ใกล้เคียงเลยนะ แต่ไม่ใช่เก๊เก่านะ เป็นสูตรผสมของเขา สูตรผสมทางเคมีที่มันลงตัว แล้วมันออกมาได้ใกล้เคียง จะมีใครดูออกหรือเปล่า ให้ดูแค่นี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ชัดๆนะ จะไม่ให้ดูเนื้อ จะมีใครดูออกหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็ ลองทายกันไว้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกคลิปนึง ใช้ดูเนื้อให้ละเอียด เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ